เอามาเราทีนี้เรามาทำเมนูสำหรับค่ำคืนนี้กันนะครับ วันนี้ผมมี หมู3ชั้นมา2ชิ้น 2ชิ้นของเราคือ2ตอนว่าเด้ ก็เอาลงไปต้ม ในน้ำนะฮะ น้ำแล้วก็ ใส่เกลือ นะฮะใส่น้ำส้มสายชูนะฮะในน้ำแล้วก็ต้มแล้วก็ไม่ต้องรอน้ำเดือดแล้วฮะเอาหมูลงไปต้มเลย <laughs> ใจร้อนเราใจร้อนค่ำแล้วหิวเขาว่าเด้ พอต้มสุกแล้วก็มาจิ้มที่หนังมันนะฮะ จึ๋ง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  จากนั้นก็ ทาถูทาถูเอา <laughs> ทาถูทาถูด้วยมะนาวนะฮะ ไม่ใช่ทาถูทาถูด้วยยาหม่องตาถ้วยทองนะฮะ <laughs> ทาถูทาถูเคล็ดขัดยอดทาถูทาถูด้วยบักนาวเพราะว่า <laughs> อ้าวโอเค หลังจากเราบีบมะนาวใส่เสร็จนะฮะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอา หมูเนี่ย ลงไปใน ฝาอบลมร้อนนะฮะ จากนั้นก็ทำการปรับอุณหภูมิ นะฮะแล้วก็ตั้งเวลาเลยนะฮะ กดเลยตืด ตืด ตืดตูดตีดตืดตาแตวตาแตวตาแตวตึง นั่นแหละฮะ15 นาที นะฮะแล้วก็ รอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงเวลามันนะฮะ พอถึงเวลาแล้วก็มันก็สัญญาณส่งเสียงแล้ว เปิดเบิ่งดูหมูเจ้าสิเป็นแบบใดสิเหลือซ้ำใดวะที <laughs> หมูจากชิ้นเมื่อกี้นะฮะเอาไปต้มหดลงแล้วนะฮะเอามาอบเนี่ยยิ่งหดลงกว่าเดิมอีก <laughs> นะฮะนี่คือการทำหมูกรอบ แบบ ทำเอง จะกรอบหรือไม่กรอบเอามาฟังเสียง เอาขึ้นมานะฮะแล้วฟังเสียงเลยกรอบไม่กรอบเอามีดมาฟันมึงดู เหลือนิดเดียว <laughs> นี่เห็นไหม ดังแคกแคกเลยนะฮะ นี่เห็นไหม กรอบอยู่นะเนี่ยแคกแคกเลยนี่เนี่ย นานเห็นไหมโอ้อ้าวหั่นเสร็จโขลกพริกกับกระเทียมน้ำมันเราใช้น้ำมันที่มัน อยู่ตรง หม้อนะฮะเป็นมันหมูนี่แหละที่เราอบเมื่อกี้นะฮะได้เยอะด้วยมันขับน้ำมันออก แล้วก็เอาเทลงใส่กระทะเลย นะฮะจากนั้นเราก็จะทำการ ไม่ใช่ผัดนะอันนี้เอาไปดาวไข่ก่อน ดาวไข่ก่อนทอดไข่ก่อนนะฮะ เอาไข่ลงหม้อกระทะเดือดเอาไข่ลงไปดาวนะฮะ ทอดไข่ อ้าว พอเราดาวไข่ไว้แล้วนะฮะทีนี้ก็ผัดเลยทีนี้ ถึงพริกกระเทียมลงไปเลย นั่นแหละ กลิ่นฉุนหอมไปแปดบ้านเก้าบ้านนะ ข้างบ้านว่าโอ้ยพญายฮานี่เฮ็ดหยังน้อขิวเหม็นว่าติ <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้กลิ่นโชยมาแต่ไกลเลยเพิ่นว่าเด้ <laughs> ทำตอนดึกด้วยคนยิ่งหิวข้าว เฮ็ดหยังเป็นตาแซ่บเนาะเพเขาว่าเด้ เราเอาคะน้าสดๆนี่ลงไปผัดก่อนนะฮะ ผัดเลย และ ผัดไปเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องเอาสุกเยอะหรอกเอาแค่พอมันแบบ ลวกๆนี่แหละ จากนั้นก็เราก็ปรุง ใส่หมูก่อนก็ได้เอาเนี่ยแหละใส่หมูอันน้อยนิดของเรา <laughs> โอ้แต่มันก็ เราไม่ได้เน้นหมูนะฮะเราเน้นผัก <laughs> โอ้อย่าคิดว่ามันน้อยนะมันเยอะนะเนี่ย ไปกินตามสั่งไม่ได้เยอะขนาดนี้นะฮะ เนี่ยผัดไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็ปรุงใส่ทุกอย่างแหละ ที่เราคิดว่ามันอร่อยนะฮะโดยเฉพาะผงชูรสใส่เยอะๆเขาว่าเลย <laughs> ผัดเสร็จแล้วปรุงเสร็จแล้วนะฮะ ปรุงเสร็จผัดเสร็จนะฮะ เราก็จะเสิร์ฟลงใส่จานเลยทีนี้ ไอเข่าขึ้นทวนๆนึกว่า หอมมากเลย โอ้ยทำไมกลิ่นมันหอมอย่างนี้น้ำลายแตกจวดๆเลยเนี่ย เราทำเป็นแบบ อาหารตามสั่งเลยนะฮะวันนี้ถือว่าเรามากินอาหารตามสั่ง นะฮะ รับอะไรดีคะเขาว่าเด้ คะน้าหมูกรอบครับเขาว่านั่งรอสักครู่นะคะเขาว่าเด้ นี่แหละอาหารตามสั่งหลังบ้านของเราเอง <laughs> สั่งเองทำเองกินเองขี้แตกเองปูดปูดมีน้ำซุปด้วยนะฮะนี่ขาดไม่ได้เลยพริกน้ำปลา ซดน้ำซุปดูก่อน มันเป็นสะได โอ้หอนอยู่ด้วยนะ โอ้ร้อนมากเลยครับโอเด ทำอะไรเอาอะไรมาทำเป็นน้ำซุปเนี่ยครับทำไมอร่อยจังเลยใช่เป็นน้ำซุปหัวหมาไหมครับผมว่า <laughs> นะฮะ พริกน้ำปลานะฮะเพิ่มความจัดจ้านลงไปอีกนะฮะ นั่นแหละเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ไปตัว นี่แหละเป็นสะได สีสันมัน เหมือนที่เราเป็น อาหารตามสั่งที่เราไปสั่งไหมนะฮะ นี่มีไข่ดาวด้วยเละๆไข่ดาวแบบ เป็นยางมะตูม เป็นยางมะตูมนะไม่ใช่ยางมะตอย <laughs> ไข่ยางมะตูมนะฮะไม่ใช่ไข่ยางมะตอย อ้าว นั่นแหละ ชิมได้เลยทีนี้ นี่คือไข่ โอ้ แค่ไข่ก็กินขาดแล้ว กินแค่ไข่ก็อร่อยแล้วอะไร <laughs> ซดน้ำซุปก่อน เยี่ยม เยี่ยมเลยครับ กินแต่ไข่เนาะเราเนาะ ส่วนหมูเนี่ยสาดถิ่มให้หมาเนาะดิ <laughs> เฮ็ดแซ่บๆ แล้วสาดถิ่มให้หมากินว่าติ <laughs> อ้าว ว้าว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  ปานบ่เคยกินพอดีนี่ <laughs> เต็มปากเต็มคำ เต็มตาทะลุจอเลย แว่นตาหลุดแน่ๆ เลย ว้าว สุดยอด สุดยอด เยี่ยมมากเลยครับ หาที่ใดเปรียบได้เหมือนแล้ว ต่อไปเป็นการกินข้าวคำใหญ่ๆ ให้คนเบิ่ง เอา คือมีไวน์ขาวนำบัดนี้ <laughs> เสิร์ฟไวน์ขาวก่อนกินข้าวตัวนี้ หมูชิ้นใหญ่ๆ ตักขึ้นมาเลย นี่แหละ กินคำใหญ่ๆ มันจั่งค่อยแซ่บ อ้าว หมูนี่กรอบนอกนุ่มใน เคี้ยวทีไรเหมือนฟันจะหลุดเลยว่าติ <laughs> แต่ก็แซ่บอยู่ว่าติ มันกรอบอยู่ มันไม่แข็งหรอกฮะ เพราะว่าเราฝีมืออยู่นี่ หมูกรอบชิ้นอย่างนี้เลยนะฮะ นี่คือหมูกรอบ นั่นแหละ สวบเลย เหมือนหมูกินข้าวอยู่ที่รางอาหารหมูเลย <laughs> เหมือนหมูกินรำข้าวเลย ว่าเลย <laughs> เจ้าอย่ามาบูลลี่ข่อยเด้อ ว่าเลย นี่แหละ กินไข่เข้าไป ไข่เยิ้มๆ จึก อ้าว ว้าว นี่คือไข่เยิ้มๆ นั่นแหละ หาที่ใดได้เปรียบเปย อาหารตามสั่งหลังบ้านของเราเอง เขาว่า <laughs> อย่าลืมซดน้ำซุปนะน้อง เอาเยี่ยม เอาว่า อ้าว นี่แหละ เต็มตาทะลุจอ เต็มจอทะลุตา เอาว่า งาบเข้าให้ มันช่างวิเศษจริงๆ เลยครับ อาหารในมื้อนี้เหมือนนั่งกินอยู่ที่โต้รุ่งเลยครับ เพราะว่า <laughs> เยี่ยมมากเลยครับ เหมือนกินอยู่ที่โต้รุ่งจนซอสแจ้งเลยครับ พูดแล้ว อ้าว นี่แหละคำสุดท้าย ท้ายสุด แน่นอน เยี่ยมยอด นี่ โอ้โห ใส่ไม่ยั้ง เขาเรียกแซ่ กินจนสิฮากสิทนตัวนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ววะติ เอา คำสุดท้ายท้ายสุด ซดน้ำตามไปอีก เยี่ยมมากเลยครับ หมดแล้วนะครับ อ้าว นี่ไง หมดแล้ว นี่คำสุดท้าย นี่คือคำสุดท้ายของเรา หมดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ